สวัสดีครับ
อุ้ยโอ้โหดีครับพี่
โห รถไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ครับพี่ไม่มีไม่มี ไม่มีความจำเป็นเลยพี่ต้องซื้อ
อ๋อไม่มีความจำเป็นเหรอครับ แล้วทำไมไหนขอขอดูขอดูข้างหลังหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห ยังไงเนี่ยแจ็คกี้ SMD น่ะ
ใช่ครับเห็นว่าพี่ไม่ได้ทำที่นี่กันก็เลยแบบอ๋อ
อ๋อ ใช่ครับพี่
ไม่ได้ทำใช่ไหมพี่ที่นี่
ใช่ครับพี่ทำที่นู่นครับ ที่หักหักข่าว
อืมเอาแล้วที่นี่ก็เดินเล่นเดียวเลย
ใช่ครับใช่ก็ ตั้มก็ทำที่นี่พี่ก็เลยทำที่นู่นแยกแยกกันทำ
อืม
ตอนแรกกะว่ากะว่าจะมาขึ้นแกงเล่นๆนั่นแหละแต่ว่า ปัญหามันเยอะอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยยังเคลียร์ปัญหายังไม่ค่อยลงตัวเลยยังไม่นิ่งเลยครับก็เลยยังไม่ได้มา
เป็นไงบ้างครับพี่ที่นู่น
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ที่นู่น
ก็ ตอนนี้ก็ตอนแรกอะก็ก็ดีตอนนี้มันก็เริ่มนิ่งๆของมันแล้วครับ เริ่มดีแล้วพี่ไม่สบายด้วยหลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลย
อืม อืม
เพิ่งหาย แต่สายสี
คุยกับน้องมาครับพี่ไปคุยกับน้องมาครับพี่
ใช่ครับใช่เมื่อกี้ไปหาน้องๆมา น้องมันไปเล่นธงกันละ
อ๋อ
พี่จะเข้ามาหาหลายวันแล้ว
แล้ว เอาแต่ป่วยครับพี่
ใช่ครับใช่
ขอบคุณครับพี่
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
หล่อจัดเลยนะใส่สูทดำ
ไม่แล้ว เอ้ยขอถามหน่อยครับพี่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกตั้มนะ
ปัญหาไม่ได้มีครับไม่ได้มี คือตั้มก็ชวนพี่เหมือนกันตั้มก็ถามตอนประเทศจะเปิดอ่ะตั้มถามพี่มาแบบที่นี่ไหมอะไรเงี้ยทำกันไหม
ครับ
สุดท้ายอ่ะน้องมันมีทั้งหมดสี่สิบคนอ่ะ ถ้ามาหมดอ่ะมันมันก็ทำด้วยกันไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ครับ สองแก๊ง
อืม
อ๋อ
ก็เลยบอกตั้มตั้มมาทำเลยเดี๋ยวพี่ทำที่นี่แล้วกัน ตั้มก็บอกนั้น
ผมว่าน้องเขาแย่เลยครับตอนนี้
อะไรนะครับ
ในประเทศแย่เลยครับพี่ตอนนี้
พี่ อืมเห็นน้องบอกอย่างนั้นว่าโดนโดนแต่พี่มองว่ามัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไดมอนเทมันเคยเล่นสี่สิบคนอ่ะมันไม่เคยจับยี่สิบห้าคนอ่ะ
ปกตินะพี่
อ่าใช่ใช่พี่มองว่า ฝีมือมันมีอยู่แล้วอ่ะแต่มันแค่แค่ประสบการณ์เฉยๆอ่ะจากประสบการณ์มันยังน้อยอยู่ยี่สิบห้าคนอ่ะ
อืม
อืม
ก็จริงนะ
น่าจะรออีก เขาเรียกว่า เขาเขาเรียกว่าไม่ได้เก่าเกมเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนมันตีบ่อยไง
อืม
เออแต่นี้มันน่ะน่าจะยี่สิบห้าคนตั้มมันน่าเพิ่งรวมน่าจะตียังไม่ถึงห้าห้า story เลยมั้ง แล้วไปโดนแข่งๆอ่ะมันก็แบบนี้แหละ
อ๋อ
โหซูนเหมือนกันนะอยู่นู่นพี่เล่นยี่สิบห้าคนพี่ลองไปเล่นดูอะมันไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไอ้ยมันไม่ได้ง่ายอะ
เป็นไงครับพี่ ใช่ใช่ครับพี่มันคนละภาพเลยครับ
อ่าใช่มันมันมัน น่าจะ น่าจะแบบ เหนื่อยอะมันต้องทำทุกอย่างภายในคนคนหนึ่งอะถ้าสี่สิบคนอะสมมติแจ็คตีไปสองหัว เพื่อนเอาออก
ต้องอุ้มด้วยใช่ไหม
อ่าใช่คือคนเอาออกไปปุ๊บจบหมด
แยกไม่ได้แบบสี่สิบใช่ไหมครับพี่ที่พี่จะบอก
อ่าใช่เหมือนกับ
เล่นยากขึ้น
อ่าใช่ใช่เล่นยากขึ้นไม่ใช่ว่าจำนวนคนแบบ น้อยจะเล่นง่ายขึ้นมันเล่นยากจริงนะไม่งั้นไม่งั้นตั้มมันไม่ซุนขนาดนั้นหรอก
ก็ผมก็เห็นอยู่ว่าน้องๆก็ในแก๊งก็เก่งๆเยอะแต่ว่าทำไมโดนอะไรแบบไม่มีภาพเลย
อืม
เสีย
อ่ะนึกออกไหม
เสีย
ยี่สิบห้าคนนั้นไฟกลางแต่ไม่มีคนแบบคอยคอยแบบคอยช่วย support อะไรเงี้ยปกติเล่นกันมันน่าจะมีคนคอยช่วย
ครับ
support ไงแต่นี่มัน เล่นแท้งหมดเลยมั้งพี่ก็แต่มันยากอ่ะพี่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 เล่นยังไงนี่เลยยังแบบยังไม่ได้ ยังยังไม่ค่อยช่ำเลย
อืมพวกน้องๆเป็นไงมาพี่สบายดีใช่ไหมครับ
พี่ชวนชวนมาหาอยู่ชวนมาหาแจ็คอยู่ อยู่ อยู่นู่นมีคน twenty-one ไปอยู่กับพี่หลายคนนะ
ใช่เหรอครับมีใครบ้างครับพี่
มีมีดาร์ฟ มีเลวินเลกา แล้วก็ไมโคร
ครบเลยครับพี่ตีนั้น
อ่าใช่ใช่แล้วก็มีอ่ะมี่คิน
ดีไหมครับพี่ฝีมือน้อง
โหดโหดไอเลวินกับก้ามันโหดอยู่
ๆเป็นใช่ไหมคือเล่นเป็น
ใช่ใช่ครับเป็นเลย ครบครบเครื่องครบเครื่อง
เป็นทงเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝากดูแลน้องเขาด้วยครับพี่
ได้ครับพี่จะชวนมาหาอยู่ชวนในพวกไอมี่พวกอะไรมาหาอยู่ แต่เดือดจัดทั้งคิวทั้งอะไร เมืองมันรันจัดอะ
ใช่ครับพี่ที่นู่นเป็นไงพี่เต็มก็เห็นเต็มทุกวันแล้วใช่ไหม
แรกๆอะเต็มตอนหลังๆมันตอนนี้มันมันคนมัน drop drop ลงอยู่ครับมี drop ลงก็ peak time ก็ประมาณเจ็ดเจ็ดร้อยแปดร้อย
ปกติครับพี่ปกติปกติ ปกติครับพี่
ใช่ครับมันน่าจะคงที่ตรงประมาณเนี้ยแหละ
อืม สู้ๆครับพี่
เดี๋ยวพี่ว่าจะพาน้องไปเล่นอีกที่หนึ่งอยู่
อืม
อืม
มีใหม่เหรอครับพี่
ใช่ครับใช่แต่รอรอเปิดอยู่
โอเคครับพี่ได้เลยครับ
ใช่ใช่ครับเหมือนกับน่าจะไม่นานป่ะไอไอทำไทม์อะไรสักอย่างอะแหละ
โอ้ โอ้
ไทม์อะไรนะไทม์ทาวอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ spoil แล้วแจ็คก็มามาไปอยู่ เอ็ม ดี คนเดียวเลยเหรอ
ผมครับพี่เออก็มากับ เพื่อนครับพี่มากับเพื่อนครับมากับน้องไตเติ้ลผมมาเป็นไม่ใช่แบบไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คครับพี่เป็นแบบเป็นมากับน้องไตเติ้ลครับรอบนี้
อ๋อ โหแล้วตั้มไม่นี่เลยเหรอ ตั้มปล่อยปล่อยไปได้ไงเนี่ย
ตอนแรกเห็น แบบคิดว่าทีมตั้มแบบหมายว่าเราประเทศเราน่าจะแบบที่โอเคแล้วอะไรเงี้ยพี่เพราะเอเอ็มดีเขาเริ่มใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยพี่แบบหาใหม่หมดเลยคนใหม่ ไม่ใช่เด็กตี้เก่าอะไรครับ เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าถ้าดับเบิลเฮดแข่งขนาดนี้แล้วเราก็ไปก็ อาจจะไม่ได้ passion ไม่ได้หนาขนาดนั้นไม่ได้เยอะขนาดนั้น passion ที่ตามหาแล้วว่าพอเห็นภาพแบบนี้ก็อืมก็ต้องคิดใหม่แล้วพี่
อืม มัน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
เด็กก็เก่งขึ้นเยอะด้วยไหมครับพี่เด็ก เด็กก็ฝึกกันก็เก่งกัน
อ่ะใช่เด็กอย่างนี้เด็กเก่งเก่งขึ้นเยอะเลย เด็ก
ไม่เหมือนแบบปีที่แล้วเลยไม่เหมือนสองปีที่แล้วเลย
อ่าใช่ครับเด็กมัน เมื่อก่อนมันก็น่าจะมีแค่เสียงคำพูดนะเนาะแต่นี้มันมีฝีมือด้วยดิ
พกฝีมือมาด้วย
ใช่เก่งทั้งนั้นเลยยิ่งแบบเด็กๆนี่แบบ เหมือนในฟิกอะตอนนั้นอะสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ย
ยังไม่เก่งมากเลยครับพี่
อืมใช่เจอตอนนี้เด็กเก่งเยอะจัด
ตอนนี้ กี่เดือนแล้วพี่เปิดที่นู่นกี่เดือนสามเดือน
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น ฝ่ายฟ้ามันก็ชวนชวนพี่อยู่มันก็บอกว่า สล็อตว่างหนึ่งอะไรเงี้ยเออมามาด้วยกันไหม
แจมแจมอะครับพี่
อ่าใช่มาช่วยมามาเล่นกันไหมอะไรเงี้ย แต่พี่ก็ เดี๋ยวรอถามน้องๆอีกทีนึงพวกเผื่อพวกไอ้มี่พวกดาวพวกอะไรมันอยากมา มาเล่นกันแบบเออมีแบบขึ้นแก๊งมาเล่นกันอะไรเงี้ยเพราะมันมีพวกจุยฟี่อยู่กับพี่ด้วย มีพวกไลท์พวก ชุนพวกอะไรเงี้ย ฮักอะไรเงี้ยอยู่กับพี่ทั้งนั้นเลย
เสร็จโหดเลยครับพี่
เฟสโหดมันก็ มันรู้เรื่องอะ
มันมันต้องสี่สิบป่ะพี่หรือว่าไงครับ
ที่นู่นเหรอครับ
หมายถึงว่าถ้าสมมติต้องสี่สิบไหมถ้าจะเรียกว่าโหดจริงต้องสี่สิบ
อ่าใช่ใช่ต้องต้องสี่สิบ
ต้องรวมกัน
ถูกต้องครบเครื่องอันนั้นอะ คือมันจะครบเครื่องตรงที่ว่า พวกอ่ะตีพันแฟด อาวุธโหด มีปืนผสม จุยซี่มันก็มีปืนอาวุธผสมกันอะไรเงี้ย พวกดูไบบอยไฟกลางอย่างเดียวเงี้ย
อืม
โหมันมันมันครบอ่ะ
หาไม่ได้แล้วครับพี่ผมว่า
อ่าใช่ครับใช่
เสร็จแบบพร้อม
ยี่สิบห้าไม่ไหวไม่ไหวจริง
เล่นยากครับพี่
เหนื่อย เหนื่อยพี่พี่ก็ไปพาน้องไปแข่งมาล่าสุดที่ไอ้เนี่ยแต่ได้ได้ที่สาม
อ๋อ
อืม
ไอของอันไหนนะพี่
ไอ ของไอคอมใช่ครับสตาร์คอม
สตาร์ อ๋อ แพ้ใครครับพี่
แพ้ไฮเปอร์ครับ
อ๋อ
ไฮเปอร์เขาได้ที่หนึ่ง
โดนตัดเหลือที่สามก็คือตกรอบเลย
ใช่ครับใช่
อ๋ออดเข้าชิง
อืม
อยู่สายเดียวกันเหรอพี่ก็เลยแบบโดน
ถูกต้องใช่อยู่สายเดียวกัน
แล้วคนละสายก็ที่หนึ่งที่สองไปละ
อ่าถูกใช่ใช่น่าจะน่าหนึ่งกับสอง แต่ฟิกฟิกเขาก็โหดอยู่ฟิกฟิกเขาได้ที่สอง
อืม ใครช่วยทำนี่ด้วยป่ะครับพี่ช่วยดูแลมีทีม
ที่ ที่นู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
หมายถึงแก๊งเหรอ
น้องๆเหรอพี่หมายว่าคนดูแลเซิร์ฟอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็มีก็พวกสายฟ้ามีบอส บอสที่เขาทำแบบ
อ๋อ
บี ที เคยทำ บี ที ที่นี่มาก่อนครับ
อืม
อูอูเนี่ย
อ๋อ
จำได้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะแกงเขามาทำที่นี่นะ
อ่ามีที่นู่นเขาก็มีที่เลิฟเขาก็เขาก็ทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทำทำหลายแก๊งอยู่ แบบรันจัด แล้วก็มี มีมีใครก็มีพวกสายฟ้าก็มีแบบนั่นแหละประมาณประมาณเนะครับ
อืม
แรกๆกันเหนื่อย ปัญหาเยอะ
หืม
ปัญหาแบบ รุมเร้าจัดอะครับ
ฮะ
พี่เกศสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
หมอดีครับ
ฮะสวัสดีครับ
อุ้ย
เออ
อุ้ย อันนี้ตึงเลยนี่อันนี้ได้ข่าวว่าตึงเลยนี่พระเต็มโหด
ไม่ไม่ตึงครับแต่ว่าใครก็ได้ในเมืองตอนเนี้ย
นี่พี่เขือย่า
อืม เขือก็ไปเอาฮิโรชิหน่อยดิล่ะ
เฮ้ยแต่แต่ผมไม่ค่อยอ่ะไม่หาเรื่องใครก่อนเดี๋ยวถ้าเขาสะกิดหนึ่งผมค่อยนั่น
โอเคอันนี้พี่ขอข้าวเขือได้ไหมอ่ะ
โอ้ย มันเต็มมาดิพี่
อ๋อโอเคครับ
เนี่ย
โอ้โหพี่ปฏิเสธกันง่ายจัง
โอ้ก็รุ่นใหญ่ก็แบบเนี้ยแหละ เราก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนธรรมดา
โอ้โหเต็มแก๊งเต็มอ่ะ
อะไรนะครับ
โอ้โหแก๊งเต็มเลย
พี่ขอข้าวแต่มันบอกว่าขอข้าว
อ๋อ
มันน่าจะฟังผิดขอข้าวอะครับขอข้าวกินอะ แต่อันนี้ขับคันนี้แบบคันนี้แบบจริงอันนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปไหมครับพี่ใช่ครับพี่เดี๋ยวไปหาตั้มไปตั้มกันนะพี่
อะไรนะครับ
ตั้มมาครับ
ไปเอารถฟรีไปไหม เอาคันนี้ไปเดี๋ยวปะ แจ็คแจ็ค
นี่รถรถอะไรครับพี่
อันนี้รถไอ้นี่ครับ รถไอ้รถกาชา พี่พี่มีรถเหลืออยู่เอาไหมพี่ให้คันหนึ่ง
โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับพี่
เอาไว้เอาไว้ใช้พ
ไม่เป็นไรครับพี่สบายสบาย
ี่ไม่ใช้จริง
ขับอะไรก็ได้ครับพี่
ๆเออเดี๋ยวพี่เอาให้ให้ขับคันหนึ่งพี่มีอยู่คันหนึ่งเอาไว้ เอาไว้ติดตัวไว้จ้ะ
เจอคนเยอะมากเลยพี่ ใครบ้างก็ไม่รู้ที่แบบ
อืมใช่ครับคนเยอะนะ
ผม ไปไหนแบบกลัวระแวงเจอพวก รุ่นใหญ่อะไรเงี้ย
เสียเสียไม่ได้ไม่ใช่รุ่นใหญ่หรอ
ยังนะพี่ยังเพิ่งเริ่มอะเหมือน ไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่ถามว่าเขาดีเขาดีขึ้นเรื่อยๆคนไม่ได้แบบอายุน้อยครับพี่
อืม อันนี้คือต่อแบบเอาคนใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
อืมในก็รับแต่ปีศาจเข้าเลยดิ
ไม่มีเลยครับพี่มีแต่แบบ
อืม
คนที่แบบมีเวลา โตแล้วอะไรเงี้ยพี่
อืมอ๋อมีเวลา
ไม่เหมือนที่เราเคยเจอ
เน้นแบบว่า
ถ้าเราเคยเจอก็จะเป็นพวกเดิมพัน
อืมจะหายากนะแล้วพวกเดิมพันแบบเอามาอยู่กับเราแบบโห
แล้วมีเวลาด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นไปไม่ได้เลย
อ่าใช่ใช่ เป็นไปไม่ได้เพราะที่ผ่านมาเมื่อก่อนอ่ะพวกไอมอนไอเฟนดีพวกไอจินอ่ะ
เราได้เลย
มันโหดแต่มันไม่มีเวลาเราต้องเข้าใจมันอ่ะเพราะเราอยากให้มันอยู่อ่ะ ถ้าแข็งมากเกินไปมันมันก็อยู่กับเราไม่ได้อ่ะ
เก่งแต่ว่าไม่มีเวลาให้ นี่ถ้าเรียกก็คือมาถูกไหมแต่ว่าแบบถ้าแบบเวลาปกติก็จะไม่มาเห็นหน้าอะไรเงี้ย
อืม อ่ะไอ้ไอ้กบอยู่ในรถนี่หว่า แต่แต่แต่หล่อจัดเลยนะใส่สูทดำ ไอ้กบหล่อวะกบแจ็คหล่อวะ
เท่จัดเลย
เออเท่นะ ไม่คิดเลยจะมาใส่แบบ ใส่มาได้
ใส่ตอนนี้ดีกว่าพี่ใส่ใส่ตอนอุ้มน่าจะเละโดนลากไป ลากไปกอกปูน
อืม แล้วตั้มอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ลองโทรหามันดู ฮัลโหลครับ
ใครครับเนี่ยไม่ไม่ได้ยินนานเลยครับสวัสดีครับพี่เกต
สวัสดีครับแหมไม่ยินนาน ครับอยู่ไหนแน่น้อง
อยู่กระโชครับอยู่แลน แลนกลางครับ
แดนกลางเหรอ โอเค
แลน ใช่ครับ
กาลากลางใช่ป่ะน้อง โอเค
พี่เกตเดี๋ยวไปหาได้ครับ
อะไรนะ
ไปหาได้ครับ
พี่พี่อยู่กับแจ็คที่เลเบลล่างอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปหา
ได้ครับได้ครับ